สวัสดีครับ วันนี้มาปะกันอีกแล้วครับ กับครัว N&T Thai Food นะครับ วันนี้จะพามาทำปลาดุกหม้อปลาร้านะครับ นี่ครับ อันดับแรกก็เตรียมน้ำแล้วก็เติมปลาต่อนนะครับ ปลาดิบนะครับ ปลาดิบลงไปนะครับ ครับ ประมาณ 3-4 ช้อนครับ ก็ปลาดิบสองตัวนะครับ ปลาขาวนะครับ อย่างอร่อยเลยเมนูนี้ เข้าหมดหม้อนะครับ นี่ครับ ใส่เกลือลงไปหน่อยครับ จากนั้นก็น้ำร้อนแล้วก็นี่ครับ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็กระชายนะครับ พริกซอยนะครับ ใส่ตามลงไปเลยครับ ทั้งหมดนี้ครับ ต้มสมุนไพรก่อนครับ เมนูนี้ต้องสมุนไพรกลิ่นหอมนะครับ ถึงจะกินอร่อยนะครับ หม้อปลาร้านะครับ ปลาดุกหม้อปลาร้านะครับ เมนูนี้ นี่ครับ ใส่เครื่องเยอะๆครับ เมนูนี้จะได้ไม่คาวครับ ครับ ก็ปรุงรสเลยครับ ผงชูรสครับ ใส่ลงไปครับ รสดีครับ ใส่ลงไปครับ รสดี ผงปรุงรสนะครับ สัก 2 ช้อนครับ ผงชูรส รสดีครับ หลักๆครับ เหมือนเดิม รอให้น้ำเดือดครับทีนี้ นี่ครับ เดือดพล่านนะครับ เลยช้อนฟองออกสักหน่อยครับ ได้ที่แล้วนะครับ หอมนะครับ เดือดพล่านๆแบบนี้ก็ตามด้วยปลาดุกครับ หั่นแว่นนะครับ ปลาดุกนี่ครับ ชิ้นโตๆไปเลยครับ สะใจเลยครับ ข้าวมะลิหอมๆนะครับ โอ้ เข้ากันเหมาะขนาดนะครับ ปลาดุก อัตราส่วนก็ ประมาณเอานะครับ ให้มันกลมกล่อมนั่นแหละครับ ก็หมั่นช้อนฟองออกนะครับ ใส่ปลาแล้วฟองมันก็จะเยอะหน่อยครับ ก็ช้อนฟองออกเรื่อยๆครับ สุกได้ที่แล้วก็ตามด้วยผักเลยนะครับ มีผักชีลาวนะครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งครับ คู่กันครับ เมนูนี้ใส่ไปเลย นี่ ปรุงรสมีแค่สองอย่างครับ คือ ผงชูรส พอเราใส่น้ำปลาไปแล้วมีผงชูรส รสดีครับ แค่นั้นครับ พอ ตอนแรกเราก็ใส่ ตอนต้มน้ำก็ ใส่เกลือไปแล้วดา นี่ครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ดูครับ ชิ้นโตๆครับ น่ากินดีครับ นี่ครับ ดูครับ เหมาะเลยนะครับ ก็ฝาก ช่องครัว N&T ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้ถึง 1,000 ซับนะครับ จะขอบคุณหลายๆครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ เจอกันเมนูใหม่ครับ ดึกๆ ดื่นๆ พามาหิวอีกแล้ว